สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในอัปเดต patch ใหม่นะฮะ ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาสดๆร้อนๆเลย เรามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ความจริงคลิปนี้ก็ทำค่อนข้างช้าเนาะ ก็ผ่านมาเป็นเวลาวันหนึ่งแล้วนะครับแต่มีบางอย่างที่มันเป็นเทคนิคที่น่าสนใจครับ ก็เลยอยากที่จะมาทำคลิปบอกกัน อันดับแรกครับ เริ่มต้นที่คุกกี้ตัวใหม่กันก่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้มีคุกกี้ตัวใหม่เข้ามาในเกมแล้วนะฮะ อยู่ที่หน้าสุ่มตู้ตรงนี้เลยก็สามารถที่จะใช้เพชรของคุณในการเปิดหาได้เลยนะครับ ตัวละครผิวเลมอนเนี่ยก็จะอยู่ใน ตู้ตรงนี้เนาะเป็นตู้พิเศษของเขาแล้วก็ในทุกๆตู้ก็มีโอกาสที่จะออกเช่นกันนะครับที่ไม่ใช่ตู้ artifact นะก็คือก็จะอยู่ในตู้ธรรมดาด้วยเนอะเนี่ยนะครับก็มีแบบคุกกี้รสผิวเลมอนด้วยนะครับอยู่ในตู้อื่นๆด้วยเช่นกันนะฮะแต่ว่าสำหรับตู้ของมันเองก็จะมีโอกาสเยอะที่สุดเนาะอยู่ที่ 1.5% แล้วก็เศษ 7% นั่นเองนะครับสำหรับความน่าเปิดไหมอันนี้ผมก็ไล่ลองอ่านใน community ดูบ้างแล้วเหมือนกันนะครับก็พบว่ามีหลายคนเลยที่เปิดมาสุดแล้วก็รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยประทับใจกันสักเท่าไหร่นะครับแต่ตรงนี้ผมไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรมากมายเนอะเห็นเขาว่ามันเคลียร์มอนหมูไม่ดีแล้วก็ damage เหมือนจะแย่กว่าข้าวไรอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณจะเปิดแบบใส่สุดจัดเต็มอาจจะต้องลองศึกษาตัวละครตัวนี้ไปก่อนเนอะแต่ถ้าเกิดใครอวยชื่นชอบตัวละครตัวนี้เป็นการส่วนตัวเนี่ยผมว่าเปิดมาเลยเถอะเนอะมันก็ไม่ถึงขั้นแย่มากหรอกนะฮะอย่างน้อยมันก็เล่นได้แน่นอนเนาะเป็นตัวละคร damage ธาตุแสงตัวแรกในเกมนะครับแล้วก็การเปิดมาติด ID สักดาวนึงเนี่ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะฮะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเรื่องธาตุค่อนข้างสำคัญเนาะอย่างถ้าด่านไหนที่เขาบอกว่าใช้ธาตุแสงดีเราจะได้มีตัว damage ธาตุแสงไปใช้เล่นอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่ขอพูดไว้ก่อนมันจะมีตัว rare ตัวหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาใหม่นะครับมีชื่อว่าหมาล่าเป็นตัว rare เนาะซึ่งตอนนี้มันยังไม่มานะครับถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะเป็นวันที่ 24 นะครับเพราะงั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้อยากจะรีบเล่นอะไรขนาดนั้นผมก็เชียร์ว่ารอก่อนดีกว่านะอีกแค่นิดหน่อยเองก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแล้วนะฮะเปิดไปเราจะได้มีโอกาสได้ตัวใหม่ด้วยอะเนอะในส่วนของตัวละครหมาล่าที่ผมเห็นใน preview เนี่ยผมแอบรู้สึกว่ามันก็เปรียบเทียบกับเชอรี่นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครจะใช้งานได้ดีกว่ากันนะฮะแต่จากที่เห็นเนี่ยผมแอบรู้สึกว่าตัวใหม่มันดูเล่นง่ายกว่าเนอะคือมันกด skill ไปเนี่ย damage มันจะอยู่รอบตัวเรา เราสามารถเปลี่ยนตัวแล้วก็เคลื่อนย้ายไปตรงไหนเนี่ย skill ก็ยังคงอยู่เนอะขณะที่ไอเชอรี่เนี่ยมันต้องเล็งดีๆเลยนะครับแล้วถ้าเกิดมอนแว้นไปเนี่ยเราก็ย้ายไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมว่าตัวใหม่เนี่ยแอบดูน่าสนใจกว่ายังไงก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ต้องรอเข้าเกมมาก่อนแล้วลองเล่นดูนะเพราะว่าส่วนตัวผมก็แอบรู้สึกว่าเชอรี่นี่มันก็เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับปั้นมาไม่เสียใจเลยอ่ะไอ skill พิเศษของเชอรี่เนี่ยผมชอบมากเลยกดปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นระเบิดติดตามตัวให้เลยเราไม่ต้องเล็งโคตรดีเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นมาสักพักเนี่ยตอนนี้เชอรี่เราก็จะดาวสูงเนาะขณะที่ตัวใหม่เนอะเราต้องมาเริ่มเปิดใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะฮะก็อาจจะหาได้ยากสักหน่อย เชอรี่ก็ความจริงก็เก่งอยู่แล้ว บางทีก็คงยังไม่ถึงขั้นโดน power creep อะไรขนาดนั้นหรอกเนอะ นอกจากตัวละครแล้วก็จะมี artifact ประจำตัวเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับสำหรับรายละเอียดนะครับก็คือเพิ่ม damage 35%เนาะแล้วก็ความสามารถเฉพาะเนี่ยหลังจากโจมตีแบบชาร์จครับจะได้รับเอฟเฟกต์เพราะงั้นตัวละครที่ใส่ก็ควรจะกดชาร์จเนอะซึ่งก็น่าจะมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะคือ Dark Choco ที่มันก็ชาร์จเหมือนกันแต่มันไม่ใช่ range ก็จะใส่ให้ไม่ได้อะไรอย่างงี้เนอะลองเช็คตัว range เกมนี้กันนะครับก็จะมีอยู่ตามนี้เข้าไรก็ไม่ได้ชาร์จตีตัวนี้ก็คิดว่าไม่น่าชาร์จตีนะเท่าที่ผมรู้นะฮะกัมบอกก็ไม่ได้ชาร์จตีเนอะหมุนติ้วก็ไม่ได้ชาร์จตีเอ้ยเชอรี่เหมือนเชอรี่จะใช้ได้ปะเพราะเชอรี่เนี่ยเราเอามากดชาร์จตีได้นะฮะแต่ตัวมันเนี่ยมันเป็นตัวป้ายยาเนาะคิดว่าถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะไปเล่นตัวอื่นมากกว่าที่จะเล่นตัวมันนะเนาะแล้วก็นินจาก็ไม่ได้ชาร์จตีนะครับเอ้ยแต่ก็พอได้นะครับบางทีเราอาจจะเอาการ์ดเลมอนไปใส่ให้เชอรี่ก็ได้นะฮะเนี่ยเช็คเพิ่มเติมนะครับหลังจากที่เราชาร์จตีเนี่ยก็จะได้ความสามารถ Sharpshooter เนาะไอ Sharpshooter เนี่ยเพิ่มพลังโจมตีต่อเนื่อง 12 วิครับผมว่าก็ใส่ให้เชอรี่ได้เลยนะออกมาชาร์จตี1ทีได้พลังโจมตีเพิ่มเติม 40% นะครับแล้วค่อยเปลี่ยนตัวอาจจะเสียเวลานานหน่อยแต่ก็น่าสนใจนะครับที่จะใส่ให้เชอรี่เนอะแต่แน่นอนว่าตัวที่ใช้ดีสุดก็คงจะเป็นเจ้าตัวมันนั่นแหละนะครับน้องผิวเลมอนเนอะอัปเดตต่อไปที่มีอัปเดตมาในเกมนะครับก็จะเป็นโหมดเนื้อเรื่องใหม่ นะครับก็เป็นด่าน8นั่นเองโอ้โหเริ่มต้นมานี่ก็ค่อนข้างอลังการนะครับ cutscene ค่อนข้างอลังการเลยเนื้อเรื่องเริ่มจะเข้มข้นขึ้นนะฮะไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวจะเป็นการ spoil นะครับอยากให้ลองไปเล่นกันดูเองนะพูดถึงในส่วนของ gameplay นะครับจากที่ลองเล่นมานะฮะก็คือ puzzle ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็มีของซ่อนค่อนข้างเยอะนะครับเกมแบบแอบดูมุ่งๆนะครับมุ่งจะให้เราพลาดนะฮะ <laughs> แต่ว่าในส่วนของค่าพลังเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ต้องการอะไรเยอะเนาะ ขอแค่มีตัว damage สักตัวเนี่ยก็คิดว่าพอจะผ่านได้แล้วมันไม่ได้ต้องการใช้ทีมที่เล่นแรงมากอะไรมากนะครับส่วนมากก็จะเน้นรีบๆผ่านคุกกี้ผู้กล้าหาญเนี่ยน่าสนใจนะครับบางด่านเนี่ยการ dash หลายๆทีก็จะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะ ก็เอามาใส่ได้นะครับถ้าเกิดว่าใครปั้นไว้แต่ความจริงก็แค่30ก็พอแล้วนะครับแล้วก็ใส่ของให้แบบ HP ทั้งหมดอะไรเงี้ยผมว่าก็เล่นได้แล้วเพราะว่ายังไงเราก็ไม่ได้หวังผลให้มันมากด skill ตีอยู่แล้วนะเราเปลี่ยนเป็นตัวอื่นตีเนาะ คุกกี้ผู้กล้าหาญเราก็เอามาแบบกด dash เฉยๆอะไรเงี้ยนะครับผมอาจจะยังไม่ได้เล่นไปจนหมดนะฮะเพราะว่าเหมือนเกมมันจะ crash ในช่วงที่มันอัปเดตมาใหม่นะฮะก็เลยยังไม่ได้เล่นต่อนะแต่เดี๋ยวจะมาเล่นกันต่อให้จบนะไม่แน่ใจว่าบอสจะยากขนาดไหนนะครับแล้วก็8/14เนี่ยอาจจะยากก็ได้นะฮะจากแนวโน้มที่ผ่านมาในไอ้ด่าน14ลองบอสเนี่ยมักจะมีอะไรกวนตรงกวนตีนมาให้เราเล่นกันนะครับ แต่ต้องรอลุ้นกันดูนะครับว่ามันจะขนาดไหนแต่เท่าที่เล่นมาก็ดูจะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับแค่แบบเกมมันแอบดูมุ่งๆนะครับให้เราพลาด มุมกล้องเนี่ยโอ้โห สุดๆนะครับด่านเนี้ยถ้าไม่ตั้งใจมองจริงๆก็คือดูไม่ออกเลยอะไรอย่างงี้นะอีกคอนเทนต์นึงที่มีอัปเดตมาครับ raid นะครับมีการเพิ่มมาแล้วเปลี่ยนเป็น character นะฮะเป็นด่านของหนูโจปะถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับ ก็เพิ่มมาเลยทุกด่านนะครับสำหรับด่าน5นะครับผมก็ทำคลิปสรุปไว้ให้แล้วว่าควรจะเล่นอะไรยังไงนะครับแต่โดยหลักแล้วเนี่ยคือมันเป็นด่านที่มีหลาย phase นะครับเท่าที่ผมเช็คนี่ก็มีประมาณ3 phase บ้าขั้นต่ำนะฮะมอนเยอะมากๆเลยนะครับก็คือยากมากที่เราจะหลบได้ทั้งหมดแล้วก็มอนทุกตัวเนี่ยตีไม่ใช่ขี้ๆเลยครับเลือดก็ลดเป็นข้อเหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะยากเลยถ้าเกิดว่าเราเล่นตัว damage ทั้งหมด4ตัวอะไรเงี้ยก็คือค่อนข้างที่จะเหนื่อยเลยนะครับเราก็ต้องหลบตลอดเวลาหลบ monster หลบบอส skill มาไม่ให้โดนเราอะไรเงี้ยครับเพื่อที่ไม่ให้เราเลือดลดจนตายอะครับเพราะงั้นผมว่าถ้าเกิดเป็นไปได้อะมีตัว damage สัก2ตัว แล้วก็ตัวป้ายยาตัวนึงแล้วก็ตัว heal ตัวนึงถ้าได้ตามนั้นน่าจะค่อนข้างโอเคเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้จัดทีมเองเราไปสุ่มเล่นเนี่ยก็ค่อนข้างเหนื่อยเลยนะครับอย่างผมปั้นคาโมไมล์มาเนี่ยเล่นแล้วก็แอบเสียวๆอยู่นะว่าถ้าเกิดสุ่มไปแล้วเจอคาโมไมล์อีกตัวเนี่ยเหนื่อยเลยนะ <laughs> ผมยังไม่เคยเจอนะส่วนใหญ่ก็มักจะเป็นคาโมไมล์ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดเจอแบบตัว sup มากกว่า1ตัวเมื่อไหร่เนี่ยโอ้แต่ถ้าเกิดว่ามันมีสักตัวเนี่ยผมว่าค่อนข้างเล่นสบายเลยนะครับเราไม่ต้องโฟกัสเกมมากเดี๋ยวเรามาไล่เช็คกิจกรรมกันครับว่ามีอะไรมาใหม่บ้างอันดับแรกจะมีโบนัสสุ่มคุกกี้รสผิวเลมอนมานะครับก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะฮะคือเราเปิดได้มาเนี่ยก็จะได้รับตรงนี้มาเสริมอีกก็จะทำให้เราทำ5ดาวได้ง่ายขึ้นเนอะก็จะมีกิจกรรมเรื่องราวคุกกี้รสผิวเลมอนนะครับก็อย่าลืมมาทำกันนะฮะกิจกรรมเช็คชื่อนี้14วันนะฮะก็ login ทุกวันก็มารับกันทุกวันเลยนะครับก็เป็นของฟรีเนอะแล้วก็จะมีอันนี้กิจกรรมเกมทอยลูกเต๋าก็คือเราทอยเต่าไปเนาะลงอะไรเนี่ยมันก็จะได้ตามนั้นนะครับแต่ว่าจะยังไม่ได้เลยนะครับคือมันจะสะสมไว้ในคลังข้างล่างนี้ก่อนเนอะรอจนกว่าเราจะเล่นไปจนถึงเริ่มใหม่ครับเราถึงจะได้ของตามนี้นะฮะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยมันจะมีกับดักด้วยนะครับก็คือไอ้น้องตัวเนี้ยครับไอ้น้องหัวฟ้าเนี่ยครับถ้าเกิดเราไปตกมันเนี่ยมันจะสุ่มเอาของ1ชิ้นออกไปนะครับน่ากลัวเลยนะครับผมก็กลัวว่าจะไปตกอยู่นะครับถ้าเกิดลง3เนี่ยตกแล้วเกิดเอาพิมพ์เขียวอุปกรณ์ผมไปเนี่ยเครียดเลยนะครับลองดูกันนะครับว่าจะได้3หรือเปล่าตัวอย่างเฮ้ยเอ้ยแค่1เอา <laughs> ลองดูกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะฮะอย่า2แล้วกันนะฮะไอ้สักก็จะโอ้โห1 2 4ชิบหายแล้วไอ้เชี่ยถ้าเกิด1อีกเนี่ยโอ้โหมันจะผมจะโดนขโมยนะฮะอย่า1ละกันขอร้องไปฮะ โอ้ยลงอก <laughs> เอ้ย เชี่ยลงไปข้างล่าง3 ไอ้เชี่ย โอ้ my god ยังไม่พ้นจุดอันตรายนะฮะอย่างนี้ลองดูกันอีกสักทีนะครับ ไป ทับอย่าหนึ่งโอ้สี่หนึ่งสองสามสี่โอเคได้150,000นะฮะโอ้โอเค ปลอดภัยแล้วฮะลองงั้นอย่างนี้เราก็จะไม่โดนแล้วนะ <laughs> ก็เสียวเลยนะครับหลักการเล่นก็จะประมาณนี้แหละเราทอยเต่าแล้วก็ได้ของนะครับแล้วก็จบเกมแล้วก็ไอ้โบนัส300นะครับเขาเขียนไว้ว่าต้องหยุดตรงพอดีเท่านั้นนะครับถึงจะได้300โอ้โหตรงนี้นี่คือถ้าเกิดใครซวยจัดๆอะ ไม่ได้นะครับ <laughs> มันยากมากเลยนะที่จะทอยต่อให้มันโดนตรงนี้เท่านั้นเนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับนะผมก็ยังไม่ได้นะผมวนไปแล้วรอบนึงก็ยังไม่ได้เนอะแล้วก็ตรงนี้ครับมี trick เล็กๆน้อยๆจะมาฝากกันครับ คือ mission ลูกเต๋าครับคุณลองกดเข้ามานะ มันจะมี quest ที่ประจำวันนี่คุณก็ต้องทำทุกวันอยู่แล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องทำกันทุกวันอยู่แล้วเนาะตรงนี้ไม่ยากอะไรนะครับแต่จะมีด้านขวาครับอันนี้เป็น mission สะสมสามารถทำได้เรื่อยๆเลยนะครับมันจะมีให้เคลียร์โหมด raid นะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเคลียร์รอยแยกแห่งหอคอยในส่วนของรอยแยกแห่งหอคอยเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนาะมันก็จะรีทุกวันนะครับ ก็เล่นๆไปเนาะแต่ในส่วนของ raid นะครับ มี trick อยู่ครับก็คือมันเคลียร์โหมด raid 10 ครั้งความยากใดก็ได้นะครับเราลองกดเข้าไปนะครับ trick ก็คือเราไปเล่นชั้นที่ต่ำกว่าครับ เนี่ยเขียนสัก 1,000 นะครับแล้วกดไปมันจะมีให้เลือกเล่นฟรีกับเสียตั๋วนะฮะเรากดเลือกเล่นฟรีได้นะครับเกมก็จะนับเหมือนกันนะครับโคตรดีเลยเมื่อกี้มีอยู่9เนาะเราลองกดเข้าไปดูนะครับ ฮะผมใช้คาโมไมล์ทำไมเนี่ยแต่ไม่เป็นไรฮะ <laughs> เพื่อนเพื่อนเราก็แบกได้อยู่แล้วเนาะ โอ้เซิร์ฟเวอร์ผิดพลาด <laughs> โอ้ my god โอ้โหมันโหลดใหม่ให้แฮะโอ้แต่นึกสภาพเล่น raid 5นะครับเป็นแบบนี้นี่คือโดนด่าพ่อล่อแม่แล้วนะเอาอีกแล้วเหรออะไรอ่ะอีกรอบนะครับดูสิคือไม่มีเด็กมาเล่นเลยนะครับมีแต่คนแก่มาเล่นนะ <laughs> อะไรวะเนี่ยนี่มัน raid 1ตีไปครับ โอเค อ่ะผ่านแล้วนะฮะมาดูกันว่ามีคนใช้ตั๋วกี่คนนะครับถ้ามันไม่ขึ้นแสดงว่าไม่มีใครใช้ตั๋วแล้วมีอยู่คนนึงครับคุณเดซี่ครับใช้ตั๋วนะฮะ <laughs> ที่เหลือนี่คือมาแบกนะฮะ ผมสงสัยว่าทำไมสีมันเป็นแบบนี้นะครับเกมบั๊กหรือว่ายังไง สีมันดูเป็นพาสเทลแปลกๆนะครับ ใช้คำดูดีไปว่าเนี่ยพาสเทลนะฮะ <laughs> โอเค ลองกลับไปดูกันนะครับนี่ฮะก็คือจาก 9 ก็เป็น 10 แล้วก็คือเราสามารถ smurf ไปเล่น raid ที่ต่ำกว่าแล้วก็ไล่เก็บ quest ตรงนี้ได้นะครับสำหรับโหมด raid เนอะไหนๆก็จะถึงจุดหมายแล้วผมลองทำให้ถึงจุดหมายให้ดูเลยว่าจะได้รับของจริงไหมนะครับ กด2ได้อันนี้มานะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเป็นจุดฟาร์มของดีๆเลยนะ6เลย ได้ของมาตามนี้นะฮะ ไหนดูนี่ได้ดาบหนึ่งกระโปรงหนึ่งแล้วก็เสื้อหนึ่งนะฮะก็ไม่แย่นะครับก็ถือว่าเป็นของฟรี จัดระเบียบใหม่ ปึ๊บปึ๊บโอเคเมื่อกี้ผมทอยได้6เนาะมันไม่ได้ตรงครับก็เลยจะไม่ได้300นะฮะ โอ้โหยากมากเลยนะที่จะได้300ตรงนี้เนอะแล้วก็มันจะมีของรางวัลครบรอบด้วยนะฮะอันนี้ครบรอบไปครั้งนึงก็ได้ไปอันนี้ครบรอบครั้งที่2อาจจะมีครบรอบทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ย28ครั้งนะครับไม่รู้ว่าสายฟรีเนี่ยทำได้ถึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันมีให้ซื้อด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาให้ดูครับนี่แพ็กเกจลูกเต๋านะฮะเราสามารถมาซื้อได้นะครับ129 บาทต่อครั้งนะฮะจำกัด20 ครั้งต่อบัญชี ก็สามารถที่จะไปซื้อได้นะครับลูกเต๋าตรงนี้แต่ไม่แน่ใจเรื่องความคุ้มค่าฮะว่ามันคุ้มขนาดไหนนะฮะเพราะว่ามันก็ของรางวัลก็จะมีแค่ตรงนี้เนอะเพราะว่าของรางวัลข้างในเนี่ยมันไม่ได้ดูคุ้มค่าที่จะเติมเลยนะ อุ้ยสวัสดีครับ อยู่ๆก็มีคนกด Subscribe เข้ามานะครับคุณ NBPCH เหรอ กดไปกันต่อนะครับตามหาเยลลี่หมีซีตรัสรสเปรี้ยวอันนี้ก็จะเป็นภารกิจที่เชื่อมโยงกับไอ้ด่านนะเนาะแล้วคุณก็แค่ไปลงด่านนะครับด่าน8เล่นจนครบก็จะได้รับของนะครับ ตรงนี้มี spoil นะฮะมี chapter 9นะฮะ ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคืออันนี้เท่าที่ผมสังเกตนะครับในกิจกรรมการเล่นตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ตามเวลาเนาะก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาถ้าเกิดว่าเลยตรงนี้เนี่ยก็จะไม่ขึ้นอันนี้เนาะแต่ขณะที่ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมผู้เล่นใหม่นี่คือโหลดเข้ามาเนี่ยก็จะมีให้มันจะมีกิจกรรม login ของผู้เล่นใหม่ที่ตอนนี้หมดไปแล้วอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเกิดใครเริ่มเล่นใหม่มาก็จะยังเล่นได้อยู่เนาะแต่ขณะที่กิจกรรมตรงเนี้ยมันจะ limited นะครับเฉพาะคนที่เล่นอยู่ณช่วงเวลานี้เท่านั้นนะครับเพราะงั้นก็ยินดีด้วยนะครับใครที่เล่นอยู่ตอนนี้นะฮะก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ให้ได้เล่นกันนะกิจกรรมต่อไปก็จะเป็นฉลองครบรอบดาวน์โหลดอันนี้ของเก่าอยู่แล้วนะครับก็ login ทุกวันเนอะ กิจกรรมอันนี้ก็ของเก่านะครับกิจกรรมเชิญเพื่อนก็ของเก่าเช่นกันเดี๋ยวอ่านประกาศกันสักหน่อยนะครับเผื่อมีอะไรตกหล่นไปนะประกาศอัปเดตนะครับมีเพิ่มคุกกี้ตัวใหม่ผิวเลมอน artifact ใหม่นะครับแสงทะลวงเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ครับคันธนูม่อนสายฟ้าก็แน่นอนว่าใส่ให้น้องเลมอนดีแน่นอนเนอะแล้วก็การสุ่มครับก็จะมีสุ่มคุกกี้ใหม่เนาะหมดเนื้อเรื่องครับเปิดเนื้อเรื่องใหม่นะครับมีสินค้าเยลลี่หมีให้ที่ศูนย์แลกเยลลี่หมีด้วยนะครับแล้วก็กิจกรรมครับเปิดกิจกรรมใหม่6ชนิดนะฮะเมื่อกี้ก็น่าจะไล่ไปหมดแล้วเนอะแล้วก็แพ็กเกจครับจะมีแพ็กเกจใหม่นะครับแพ็กเกจเลเวลรถไฟแล้วก็กิ้งไปเลยเกมทอยลูกเต๋าเมื่อกี้นั่นเองนะครับในส่วนของรอยแยกแห่งหอคอยนะครับเปลี่ยนแปลงวิธีการหักจำนวนตั๋วครับอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยหากเกมหยุดทำงานในขณะที่เล่นรอยแยกแห่งหอคอยตั๋วจะถูกหักและได้รับรางวัลจนถึงจุดที่เล่น ก็คือเราไม่สามารถออกมาได้เนาะขณะที่เปลี่ยนแปลงมาครับหากเกมหยุดทำงานในขณะที่เล่นนะฮะจะไม่หักจำนวนตั๋วและจะไม่ได้รับรางวัลเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะสามารถออกมาก่อนหน้านั้นได้แล้วเผื่อว่าเข้าเกมไปแล้วรู้สึกว่าตัวละครไม่ค่อยถูกใจอยากจะเปลี่ยนทีมใหม่หรือว่ามีเพื่อนชวนเล่นแล้วคุณออกมาเพื่อที่จะไปเล่นกับเพื่อนก็สามารถทำได้แล้วนะครับอันนี้เขาเปลี่ยนมาให้แล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลย มีการปรับปรุงนะครับเพิ่มฟังก์ชันเปรียบเทียบอุปกรณ์ก็คือสามารถเปรียบเทียบอุปกรณ์ที่ติดตั้งแล้วก็อุปกรณ์ที่เลือกได้สะดวกมากขึ้นอ๋อ ใช่ผมรู้แล้วเนี่ยคือเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็น2อันให้เราดูนะครับก็น่าจะง่ายขึ้นเลยเหรอแต่ผมลองกดดูก็แอบรู้สึกมึนๆอยู่นะครับช่วงแรกแต่ก็อาจจะยังไม่ชินมั้งถ้าชินแล้วก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับก็คือเราสามารถดูได้เลยเนี่ยเห็นไหมว่าอันไหนมันดีกว่าอะไรยังไงนะครับอย่างคาโมไมล์เนาะเน้นเลือดใช่ไหมลองบวกกันดูนะครับว่าเลือดที่ได้มามันเยอะกว่าของเดิมไหมเหมือนจะเยอะกว่านะครับผมก็เลยเอามาใส่แต่เหมือนจะเยอะกว่านิดหน่อยนะครับไม่ได้มีนัยสำคัญมากนะอื่นๆอันนี้แก้ไขคำอธิบาย skill ต่างๆนะครับเดี๋ยวก็ลองอ่านกันดูเนาะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแต่ว่าความสามารถก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ผมพบว่าเกมนี้เนี่ยเหมือนจะเขียนไม่ค่อยดีหลายๆตัวนะอันนี้เขาก็ค่อยๆไล่ปรับให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนาะเพิ่มระดับ5มาพลังต่อสู้จะต้องมากกว่า 40,000 หน่วยเนอะเพิ่มระบบพรแห่งหยดโกโก้อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงนะครับแต่ว่าก็ตามนี้แหละนะก็คือถ้าเกิดเราได้ครบตามนั้นน่ะเราก็จะมีได้ของแดงแน่นอนก็ถือเป็นระบบที่ค่อนข้างดีนะฮะมีดอกจันไว้ตอนท้ายนะครับเมื่อเราได้รับของแดงของทองก่อนที่แต้มจะเต็มนะครับไอ้แต้มตรงเนี้ยมันจะถูก reset เหลือ0ก็คือเป็นระบบการันตีนั่นเองเนอะถ้าเกิดเราดวงดีได้มาไวนะครับแต้มก็จะเหลือ0นั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับกันคนที่แบบโอ้โหดวงก็ดีอยู่แล้วนะครับเปิดได้ไม่ยังจะได้ของแดงจากตรงนี้อีกนี่ก็จะเวอร์เกินไปนะครับ เพราะงั้นก็คือคนที่ดวงซวยเนี่ยอย่างน้อยก็คือแต้มถึง 6,000 ก็ได้เนาะแล้วก็อันนี้ครับรางวัลเซตอุปกรณ์ super epic กับ unique ก็คือของแดงกับของทองนะฮะก็คือก่อนหน้านี้ถ้าเกิดคุณใช้ตั๋วลง raid เยอะเท่าไหร่เนี่ย ก็จะได้รับของพวกนี้เยอะขึ้นเท่านั้นเนาะอย่างที่ผมได้มาตอนแรกจะได้มา3ชิ้นนะฮะ แล้วก็พรเนี่ยประมาณครึ่งนึงเนอะเหมือนผมจะมีวัน2วันนะครับที่ไปลงด่าน1กับด่าน2ซึ่งก็จะไม่ได้ตรงนั้นเพราะเขาบอกว่าต้อง3กับ4เท่านั้นก็แย่เลยนะฮะโอเคแต่ไม่เป็นไรก็อย่างน้อยก็ได้มานะฮะอาจจะมีเกณฑ์การมอบรางวัลนะครับจำนวนตั๋วรวมที่ใช้ในระดับ3เนี่ยจะคูณ60 point นะฮะจำนวนตั๋วรวมที่ใช้ในระดับ4ก็คือ100 point แล้วก็เซตรวมอุปกรณ์นะครับ super epic กับ unique ก็คือของแดงกับของทอง1อันต่อทุกๆ 6,000 point ก็คือการันตีนั่นเองนะครับ 6,000 นั่นก็คือ point การันตีเนอะแล้วก็หากได้รับ point ไม่ถึงเกณฑ์รางวัลจะได้รับเป็น point พรแห่งหยดโกโก้ในทางปฏิบัติแล้วก็คือให้พรหยดโกโก้นี่แหละนะครับพอถึงกำหนดเราก็ได้รับของเนาะแล้วก็อันที่4ครับมีเขียนนิดหน่อยไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรนะฮะมีการเพิ่มพลังโจมตีของคุกกี้กับ artifact ระดับ common แล้วก็ rare ครับ อันนี้ไม่รู้ว่ามันรายละเอียดยังไงครับเขียนมาแค่นี้นะฮะแต่หลักการแล้วมันคือการ buff ตัว common กับตัว rare ใช่ไหมนะฮะกำลังจะบอกเลยว่าเกมค่อนข้างที่จะโปร่งใสมากๆเลยครับมีการบอกรายละเอียดนะฮะเนี่ยบอกว่าเกณฑ์การมอบรางวัลเป็นยังไงบ้างนะฮะแต่ลงมาเนี่ยอ้าวอันนี้ทำไมไม่บอกล่ะเนี่ย <laughs> จะบอกว่าโปร่งใสก็บอกได้ไม่เต็มปากนะฮะพอเรามาดูหน้าตรงนี้เขาก็บอกละเอียดเลยเนาะนี่ point พรแห่งหยดโกโก้ครับถ้าลง5จะได้120นะฮะลง4ได้100ลง3ได้60นะครับแล้วลง2กับ1เนี่ยจะไม่ได้นะเพราะงั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะมาลง3ขึ้นไปนะฮะเอามาเช็คนอกเกมกันว่ามีประกาศอะไรไหมนะครับจะเป็นประกาศจาก Official เนอะก็จะมีประกาศมานะครับว่าเล่นอัปเดตใหม่นะครับเจอคุกกี้ตัวใหม่เนื้อเรื่องใหม่ raid ใหม่แล้วก็ reward ใหม่นะครับแล้วก็ต่อสู้กับ character ใน raid mode นะครับก็มีตามนี้เนอะแล้วก็มีรายละเอียดที่สามารถเช็คได้ในเกมเลยนะครับแล้วก็จะมี live stream ใหม่ของทางเจ้าของเกมนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้เนอะกด Subscribe ให้ด้วยก็ได้นะครับนี่แถมแล้วกันนะครับผมไปรวบรวมมาครับว่าปั้นตัวละคร1ตัวเนี่ยจะเสียทรัพยากรเท่าไหร่นะครับเผื่อว่าจะเก็บของเตรียมปั้นตัวกันได้เนอะ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะครับว่าแต่ละเลเวลเนี่ยเราเสียของอะไรมั่งนะครับแล้วก็โดยสรุปเลยนะครับน้ำยาต่ำจะต้องเสีย380หลอดนะครับน้ำยากลางเสีย420ขวดน้ำยาสูงเสีย583กระปุกแล้วก็หินธาตุเสีย850ก้อนนะครับแล้วก็เงินนะครับเสียทั้งหมด 3,140,000 บาท ก็ หลักๆแล้วก็คงจะเป็น3หัวข้อนี้เนาะน้ำยาสูงหินธาตุแล้วก็เงินนะครับเพราะว่าไอ้2อันเนี่ยเหมือนว่าเราจะมีกันล้นๆอยู่แล้วเนอะอย่างสมมติตัวละครยังไม่ออกนะฮะแต่เราอยากจะเตรียมของไว้เอา60กันเลยในวันเดียวอะไรอย่างนี้ก็เตรียมของตามนี้ได้เลยนะครับโอเคครับก็จบกันไปนะครับยังไงขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ด้วยนะครับมีอะไรที่ผมพลาดไปตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อได้เลยเกมดีแบบนี้อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆเลยนะคะโมไม